โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในแบบโรงพยาบาลร้างกับผีพรายน้ำ เล่นโดยเด็กเด็กแว่นคนดีกว่าเดิม โอเคเราไม่ต้องพูดบ้านแล้วก็ไปทำลายประตูกันเลย มีเสียง ไอ้ยตัวนี้ขอไปเล่นเปิดประตู เปิดแล้ว สองดอกฮะเอา กระโดดลงไปแล้ว โอ้ยไม่โดน โอเคมาถึงอ่องก็เจ็บหนักแล้วนะ นี่คิดว่าเราจะปาไม่โดนเหรอ วิ่งหนีไปแล้วนะของซีบิงอะ โอ้โหอีกทีเดียวตาย ถ้าไม่มีตัวตาย เฮ้ยไม่โดน เอ้าไม่โดนได้ไงอะไง โอเคตาย เฮ้ยเมื่อกี้ปาไม่โดน ไหนยามอะ ประตูท่อเปิดแล้วอ่ะ เอานะเป้ว่าไง ออกไปละ เออขอพิยันน่ะ ซีบิงเกิดใหม่แล้วนะ ยูริในมือมีแฟนหรือเปล่า เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งอันตรายของยูริ เอาว่ะตานี้โคตรมาว่ะ แต่เจอดับเป้ฮะไม่ไหวแล้ว เอาเปิดไม่ทำงาน โอ้โหเปิดไม่ทำงาน เมื่อกี้ประตูไม่ชนกัน ไปไหนแล้ววะ เข้าตู้เหรอ เข้าอีกตู้หนึ่งด้วย เอ้ยไม่โดนเดี๋ยว โอเคตายไปอีกหนึ่งกันตอนแรกก็ดับเป้ เอาว่ะ ตอนนี้เนทมันเอาว่ะ เฮ้ยตีบิง โอ้โหไม่โดน เข้าตัว อีกประมาณ2 ที ทีเดียว ไนช็อตมียันนะ จอดไหนเอ่ย ไป มาเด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 เอาฮะผมตอนนี้ เอ้ยไม่โดนได้ไงเอ่ย ตายฮะ ตีบิงออกเกมไปแล้ว เอ้ยก็เขาตายนี่นะหรือเปล่าเออใช่เขาตาย เออผมอื่น ยูริอยู่นู่นนะ ในมือยูริมีแฟลชหรือเปล่า เราก็ยืนอยู่เนี่ย ไม่ต้องออกอะ ไม่ต้องออก เรียบร้อย ชนะ วินนะ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะทางด้านของยูดี้กับอ๋อง ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เก่งหรอกผมอาจจะเจอผู้เล่นใหม่แหละ อายโยอายโยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยคลิปดองอีกเยอะเลยผมจะทยอยลงนะครับ ขอบคุณที่รับดูจนจบนะ จุ๊บๆ ไปแล้ว